ประกาศค่ะประกาศค่ะพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนค่ะตอนนี้ยมบาลโทรมาบอกดิฉันแล้วท่านยมบาลจากเมืองนรกนะคะโทรมาบอกดิฉันว่าให้บอกพี่น้องประชาชนคนไทยทุกผู้ทุกคนเตรียมดีใจด้วยค่ะเด้อ เตรียมเฮนะคะใกล้สิฮอดคิวลุงแล้วค่ะตอนนี้ทั้งนรกในโทรมาบอกเรียบร้อยแล้วว่าได้เตรียมกระทะทองแดงเตรียมหม้อไฟฟ้าทองแดงไว้ถ่าลงโทษเรียบร้อยแล้วให้พี่น้องทุกหลังทุกเฮียนทุกหลังค่าเฮียนนะคะเตรียมจ้างรถแห่แล้วก็หมอลำซิ่งนะคะมาฉลองถึงความดีใจถึงความอิสระได้ปลดปล่อยท่านยมบาลก็ฝากเงินมานำอยู่ค่ะสองหมื่นบาทจ้างรถแห่พันหนึ่งว่าท่านเนาะ จะสิได้คณะใดอีกจะน้อยค่ะอีกบ่โดนค่ะท่านยมบาลบอกมาแล้วอดใจรอข้าวเดียวค่ะก็จะเอาไปทั้งสองละค่ะหัวละล้านน่ะนะพูดอ้วนน่ะนะเออนอนหลับดีๆนั่นสังเกตเพิ่งติดค่ายในโทรทัศน์น่ะแถลงการน่ะนาแลนาแลเขาไปนาแลไปนาแลไปน่ะราคาระยะสุดท้ายแล้วค่ะใกล้แล้วใกล้จะได้ยิงแขวเส้นน้ำบักพร้าวแล้วค่ะใจเย็นค่ะใกล้ได้ฟังธรณีกันแสงแล้วและพิเศษสุดค่ะท่านยมบาลบอกว่าตายไปแล้วก็ไม่ได้เกิดอีกค่ะ
ขวาตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลองมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอขวาตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลองมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอ ปานเป็นผีบ้าเว้าหลายก็พอเจอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ บะลองกองแกงระนอใจอาย